จะอร่อยเนาะอันนี้มันเป็นไส้เผือก นะคะ ก็กินไป ก็เป็นวัน ครอบครัวเนาะวันอาทิตย์นะคะทุกคนนะ นี่เราก็มาทักทายพูดคุยกันส่งกำลังใจเหมือนเช่นบ้าน ก็จะเป็นบ้านไม้เป็นห้องแถวห้องบ้านไม้สองฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางถนนแล้ว ก็จะเป็นบ้านไม้เป็นกับ ญาติญาติกับไม่ใช่ญาติหรอกพี่สาวนะคะเขาก็มาเที่ยวหาเนาะมาอยู่ด้วย1 สัปดาห์เต็มๆ1 อาทิตย์เต็มๆเลยมาวันเสาร์ก็กลับวันเสาร์นะคะ แล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกัน3 คนพี่น้อง <laughs> นี่ก็กลับบ้านไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้ก็ วันนี้เราก็ค่ะทุกคน นี่เราก็เก็บของในตู้เย็นกินที่เหลือ <laughs> ที่เรากินกันไว้ยังไม่หมดก็ มันก็จะมีขนม ก็มีความสุขมี ทำกับข้าวกินกัน ก็เป็นวัน ครอบครัวเนาะวันอาทิตย์นะคะทุกคนนะ นี่เราก็มาทักทายพูดคุยกันส่งกำลังใจเหมือนเช่นกำลังใจเพื่อนแต่ว่าหลังจากนี้ก็ ปกติแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็เปิดบ้านเป็นปกติใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เป็นกลุ่มเป็นอะไรพวกอสมพวก ทำงาน หน่วยงานต่างลูกชิ้นยักษ์นี่ก็จะแบบมันจะมีหลายขนาดบางทีก็ ลูกหนึ่งครึ่งโลก็มีลูกละโลก็มีทุกนั่นคือของขึ้นชื่อของ ตลาดร้อยปีสามชุกคือขนมสาลี่นะคะ สาลี่สุพรรณน่ะทุกคนจนกระทั่ง โอ้ยมาเป็น ของฝากนู่นนี่นั่นเวลาไปเที่ยวก็เวลา เคยนะคะป้าไก่ก็เข้าสู่โหมดปกติแล้ว <laughs> ส่งญาติกลับบ้านแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้พักผ่อนเนาะได้ ให้เวลา ญาติพี่น้องมาหรือเราไปเที่ยวเราไปไหนเราก็ติดไม้ติดมือไปฝากขนมสาลี่ของสุพรรณบุรีนะคะก็นั่นแหละค่ะก็ คุย ติยังก็มาให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนนะส่งกำลังใจส่งรอยยิ้มขอให้มีความสุขในวันพักผ่อนในวันครอบครัววันอาทิตย์นี้นะคะ ญาติพี่น้องมาหรือเราไปเที่ยวเราไปไหนเราก็ติดไม้ติดมือไปฝากขนมสาลี่ของสุพรรณบุรีนะคะก็นั่นแหละค่ะก็ คุณติยังก็มาให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนนะส่งกำลังใจส่งรอยยิ้มขอให้มีความสุขในวันพักผ่อนในวันครอบครัววันอาทิตย์นี้นะคะจากสุพรรณบุรีก็จะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องทำขนมอร่อยนะคะขนมแบบกำลังใจเพื่อนแต่ว่าหลังจากนี้ก็ ปกติแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็เปิดบ้านเป็นปกติใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ นะคะทุกคน นี่เราก็เก็บของในตู้เย็นกินที่เหลือ <laughs> ที่เรากินกันไว้ยังไม่หมดก็ มันก็จะมีขนม นะคะทุกคนใครไปก็ต้องลองไปแวะชิมเนาะตลาด ลูกชิ้นยักษ์นะคะแล้วก็เป็นขนมต่างๆขนมต่างๆนานาเป็นเพราะว่า ขนมนี่ก็คือซื้อมาจากตลาดร้อยปีสามชุกเนาะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อนะเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะ ก็ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันจากสุพรรณบุรีก็จะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องทำขนมอร่อยนะคะขนมแบบตึกเป็นไม้นะทุกคนเป็นไม้ชั้นเดียวมั่งสองชั้นมั่งเขาอนุรักษ์ไว้ นะคะก็ บางทีเขาก็จะเป็นมาเป็น ญาติพี่น้องมาหรือเราไปเที่ยวเราไปไหนเราก็ติดไม้ติดมือไปฝากขนมสาลี่ของสุพรรณบุรีนะคะก็นั่นแหละค่ะก็ คุณใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ตึกเป็นไม้นะทุกคนเป็นไม้ชั้นเดียวมั่งสองชั้นมั่งเขาอนุรักษ์ไว้ นะคะก็ บางทีเขาก็จะเป็นมาเป็นคือขนมสาลี่นะคะ สาลี่สุพรรณน่ะทุกคนจนกระทั่ง โอ้ยมาเป็น ของฝากนู่นนี่นั่นเวลาไปเที่ยวก็เวลาติยังก็มาให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนนะส่งกำลังใจส่งรอยยิ้มขอให้มีความสุขในวันพักผ่อนในวันครอบครัววันอาทิตย์นี้นะคะทุกคนใครไปก็ต้องลอง ไปแวะชิมเนาะตลาด ลูกชิ้นยักษ์นะคะแล้วก็เป็นขนมต่างๆขนมต่างๆนานาเป็นเพราะว่าเข้าสู่ โหมดปกติของเราแล้วนะคะก็ให้กำลังใจเพื่อนนะคะก็ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเปิดบ้านเป็นปกติแล้วนะเคยนะคะป้าไก่ก็เข้าสู่โหมดปกติแล้ว <laughs> ส่งญาติกลับบ้านแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้พักผ่อนเนาะได้ ให้เวลา ลูกชิ้นยักษ์นี่ก็จะแบบมันจะมีหลายขนาดบางทีก็ ลูกหนึ่งครึ่งโลก็มีลูกละโลก็มีทุกนั่นคือของขึ้นชื่อของ ตลาดร้อยปีสามชุก ก็เป็นวัน ครอบครัวเนาะวันอาทิตย์นะคะทุกคนนะ นี่เราก็มาทักทายพูดคุยกันส่งกำลังใจเหมือนเช่นขนมลูกเต๋าเนาะขนมลูกเต๋าจริงๆถ้าจะอร่อยมันจะต้องเป็นไส้แห้วถึงจะอร่อยเนาะอันนี้มันเป็นไส้เผือก นะคะ ก็กินมันเป็นกลุ่มเป็นอะไรพวกอสมพวก ทำงาน หน่วยงานแต่คุยกันเรื่องที่ว่ามี พี่สาวเขาก็มาอยู่ด้วยเนาะ1 อาทิตย์นะคะป้าไก่ก็เลยไม่สะดวกที่จะเปิดบ้านหรือว่าไม่สะดวกที่จะไปให้กับทุกคน นี่เราก็เก็บของในตู้เย็นกินที่เหลือที่เรากินกันไว้ยังไม่หมด ก็จะมีขนมจังหวัดสุพรรณบุรีที่ว่า ใครมาก็ต้องมาแวะตลาดสามชุกเป็นตลาดร้อยปีคือ เขาจะอนุรักษ์ก็มีความสุขมี ทำกับข้าวกินกัน คือขนมสาลี่นะคะ สาลี่สุพรรณน่ะทุกคนจนกระทั่ง โอ้ยมาเป็น ของฝากนู่นนี่นั่นเวลาไปเที่ยวก็เวลา ขนมนี่ก็คือซื้อมาจากตลาดร้อยปีสามชุกเนาะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อค่ะกับ ญาติญาติกับไม่ใช่ญาติหรอกพี่สาวนะคะเขาก็มาเที่ยวหาเนาะมาอยู่ด้วย1 สัปดาห์เต็มๆ1 อาทิตย์เต็มๆมาวันเสาร์ก็กลับวันเสาร์นะคะจากสุพรรณบุรีก็จะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องทำขนมอร่อยนะคะขนมแบบเคยนะคะป้าไก่ก็เข้าสู่โหมดปกติแล้ว <laughs> ส่งญาติกลับบ้านแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้พักผ่อนเนาะได้ ให้เวลากับ ญาติญาติกับไม่ใช่ญาติหรอกพี่สาวนะคะเขาก็มาเที่ยวหาเนาะมาอยู่ด้วย1 สัปดาห์เต็มๆ1 อาทิตย์เต็มๆมาวันเสาร์ก็กลับวันเสาร์นะคะ ญาติพี่น้องมาหรือเราไปเที่ยวเราไปไหนเราก็ติดไม้ติดมือไปฝากขนมสาลี่ของสุพรรณบุรีนะคะก็นั่นแหละค่ะก็ ไปเนาะทุกคน ใจดำนะทุกคน นะคะทุกคนใครไปก็ต้องลองไปแวะชิมเนาะตลาด ลูกชิ้นยักษ์นะคะแล้วก็เป็นขนมต่างๆขนมต่างๆนานาเป็นเพราะว่าเนาะทุกคน ก็มีความสุขมี ทำกับข้าวกินกันติอย่างก็มาให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนนะส่งกำลังใจส่งรอยยิ้มขอให้มีความสุขในวันพักผ่อนในวันครอบครัววันอาทิตย์นี้นะคะไปเนาะทุกคน ญาติพี่น้องมาหรือเราไปเที่ยวเราไปไหนเราก็ติดไม้ติดมือไปฝากขนมสาลี่ของสุพรรณบุรีนะคะก็นั่นแหละค่ะก็ จากสุพรรณบุรีก็จะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องทำขนมอร่อยนะคะขนมแบบ ขนมนี่ก็คือซื้อมาจากตลาดร้อยปีสามชุกเนาะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อค่ะจากสุพรรณบุรีก็จะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องทำขนมอร่อยนะคะขนมแบบไอ้ดำนะทุกคน ญาติพี่น้องมาหรือ